ส่วนเอ่อเรื่องของเนย์มาร์ค่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ยื้อกันอยู่
ครับ ครับ
อดทนอยู่นานดีกว่าเอาอย่างนี้สโมสรอดทนอยู่นานกับเนย์มาร์นะคะ เพราะว่าจ่ายเงินค่าเหนื่อยแพงมาก เราเคยคำนวณกันเล่นๆ ตอนนั้นกับคุณซีนวินาทีละสี่ร้อยบาทอะ
โอ้โห
วินาทีละนะ ไม่ใช่นาทีนะ วินาทีละนะคะ เพราะว่าโหมันแบบมหาศาลมากแล้วพอเจ็บ
ต่อไปเขาจะกลับไปซาอุยังไงอะ
พอเจ็บอะเจ็บไปก็คืออะคนเราเจ็บมันโทษกันไม่ได้ แต่กว่าจะฟื้นตัวได้อะ
ใช่
แล้วไลฟ์สไตล์ที่เห็นมันก็แบบ เฮ้ย มันทำให้ทางสโมสรอัลฮิลาลรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยกับสิ่งที่ฉันจ่ายไปอ่ะ ล่าสุดค่ะ ทางอัลฮิลาลก็แถลงเรียบร้อย confirm แล้วเลยนะคะ ยกเลิกสัญญากับเนย์มาร์ค่ะ
Terminate เลยอะโอ้โหนี่
ใช่เสียหน้าเหมือนกันนะ
เอ่อ terminate their contract
หลังจากที่ อืมย้ายแล้วก็ลง
contractual
ลงสนามไปเจ็ดนัดถ้วน
พระเจ้า
เจ็ดนัดถ้วนคุณผู้ชมในขณะที่วินาทีหนึ่งที่ทุกครั้งที่ที่เจ็บอยู่ก็ยังยังได้เงินนะ มันคือแบบยิ่งกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอีกเรียกว่าเผาแบงค์เลยดีกว่า
เอาเอาฮีเราจะจำ จะจำชื่อนี้ไปตลอดชีวิต
โอ้นะแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เป็นการเจรจาตกลงร่วมกันนะคะของทั้งนักเตะแล้วก็สโมสรในการยุติสัญญาที่เหลืออีก
ครับ
เจ็ด เดือน โดยมีผลทันทีนะคะ ก็ตอนนี้เนย์มาร์ก็เลยกลายเป็นผู้เล่น free agent ทันทีเลย แล้วก็มีข่าวค่ะว่าจะลดค่าเหนื่อย แล้วก็ย้ายกลับไปบ้านเกิดก็คือไปเล่นกับซานโตสนะคะที่เนย์มาร์เองเคยสร้างชื่อเสียงในระดับเยาวชนของสโมสร ก่อนที่จะไปเล่นในชุดใหญ่ปี
ครับ
สองพันเก้า สองพันสิบสาม แล้วก็เป็นบาร์เซโลนานั่นแหละ
อืม
ที่ดึงตัวไปร่วมทีม
อืม
โห เอาจริงเนี่ยเนย์มาร์นะ ตอน peak ๆนะ
โอ้โห เก่งมาก
คือคุณผู้ชมขอโทษนะคะโคตรเก่งอะ่ะ
เทคนิคนี่แบบพระเจ้าสร้างมาเลยอ่ะ
โอ้ แล้วจริงๆเขาควรจะแบบจบในระดับแบบลีโอเนลเมสซี่อะไรอย่างเงี้ยโรนัลโดอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำนะ
ใช่ ช่วงเนี้ย แต่ว่านี่เขาไปซานโตสนะเขากลับไปแต่ก็คงไม่เหมือนเดิมหรอก ตอนอยู่บราซิลนะ มันทำให้เห็นว่านี่คือนักเตะบราซิลแบบจริงๆอ่ะ
โอ้แบบโหนี่คือบราซิล
เออบราซิลจริงๆแบบเก่งมาก
ฟุตบอลแบบแบบ
แล้วเป็นบราซิลที่รอดในยุโรปเหมือนโรนัลดินโญ่ด้วยแต่แบบนะ
ใช่
คนบราซิลอ่ะ
อืม
เขามีปัญหาเรื่องวินัยจริงๆอ่ะ คุณดูอาเดียโน่เนี่ยอาเดียโน่นี่แบบ ภาษาชาวบ้านคือไม่ไม่กินเหล้าเตะบอลไม่ได้อ่ะ
เรา โอ้เราว่าแบบโดยพื้นฐานสังคมหรือแบบ
ใช่
อะไรอย่างนี้ด้วยปะคือไม่ใช่ว่าแบบสังคมไม่ดีอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าโดยคือลำบากใช่แต่ในความลำบากนั้นมันมีหนึ่งสองสามสี่รายล้อมเยอะอ่ะ
ใช่ ชอบปาร์ตี้ไง
อืม
แล้วดูพี่หมุนนี่ เป๋เลยอ่ะเขาเอาวัตถุนิยมเข้าใส่เลยอย่างเงี้ย
<laughs> พี่หมุนพี่หมุน เออนะคะอ่ะมาดูบาโลเตลลี่หน่อยอ่ะก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันเนย์มาร์นะน่าจะน่าจะกลับไปซานโตสแหละอาจจะเป็นสัญญาระยะสั้น
อ่ะ โหน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
อืม
เราเห็นเมื่อเช้า
ใช่